แกล้งแฟนให้กินส้มตำที่เราทำแต่บอกว่าซื้อมาเพราะว่าตั้งแต่คบกันมาทำอะไรให้กินคืออร่อยหมดไม่รู้ว่าอร่อยจริงไหม
วันนี้นะคะดิฉันจะมาบิวจะมาเค้นเอ้ย
นี่มันของร้านไหนเนี่ยไม่อร่อยเลยมาดูซิว่านางจะติไหมว้ายเป็นตำซั่ว
คือฉันจะแอบแตกเองนะคะเพราะว่ามันน่ากินเกินไง
ต้องมีไก่ย่างด้วยซึ่งไก่ย่างฉันก็ทำเองเหมือนซื้อมาเลยแต่ทำเอง
วันนี้ที่รักต้องรีวิวส้มตำร้านใหม่
ตำซั่วเป็นไงน่ากินไห้ม
โอ สีโคตรแซ่บเลยไม่ใช่ที่รักทำเองเหรอมันเหมือนที่รักทำเองเลย
ไม่ใช่
พอนึก
คือเขาทำอ่ะคือน่ากินกว่านี้นะ
โอ้ยน่ากินสุดๆ โคตรแซ่บอร่อยมาก
คือขอไม่เชื่อไว้ก่อนนะเพราะว่ามันดูแบบจืดๆมากดูแบบไร้รสอ่ะ จืดมาก
จืดตรงไหนที่ครบรสมากเลยนะปลาร้าก็หอม
คำนี้เผ็ด
อะไรเมื่อกี้บอกจืดนี่บอกเผ็ด
มันดูเผ็ดเลยเผ็ดเลยไม่โอไม่โอ
มันไม่อร่อย
มันจืดแล้วมันก็เผ็ดโดดอ่ะมันไม่เลิศอ่ะ
เขาว่าอร่อยนะที่รักรสชาติเหมือนที่รักทำเลย
ไม่
อร่อยมาก
สุกหรือเปล่า
ไข่อร่อยมาก อร่อยใช่ไหมครบรสเลยอ่ะ
นี่ย่างมาตั้งแต่6
ทำไม
โมงเช้าอย่างกับไก่ย่างอินเดีย
คอมโบไปเลยอร่อย
ไม่ต้องเกรงใจว่าเฮ้ยที่รักอุตส่าห์
ซื้อมาไม่ต้องคือพูดความจริงได้เลยว่ามัน
อร่อยแคบหมูก็อร่อย
ครับหมูเหนียวมาก
เคี้ยวดังกรอบกรอบบอกเหนียว ร้านอะไร
ร้านตำป้าสวย
อะไรว่าคนขายสวยใช่ไหม
มากมันก็มีเรื่องให้ติอ่ะทุกรสมันไม่มีอะไรถูกปากเราหมดหรอกมันต้องมีบ้าง
เค็มไปอะเค็มไปเปรี้ยวไป
อ้าว
แต่ก็อร่อยอะลงตัวผสมลงกับที่รักไง
จนได้
อร่อย
แม่ค้าเขาคงยิ้มหน้าบานเลย เขาดีใจ
ดีใจทำไม
เขาไม่อยากถือว่าสวยเขาทำเองเขาเลยหมดเลย
น่ะ
แต่เผ็ดนะเดี๋ยวเขาเอาน้ำดีกว่า
นี่มานะ ดีนะกูหิว